สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวหัวข้อนี้เรามาดูว่าดาวพฤหัสย้ายนะคะ มีผลอย่างไรต่อทุกดวงชะตาราศีนะคะ ดาวพฤหัสนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยในวันที่ 8 เมษายน 65 ก็คือปีนี้นะ เวลา 16:41 น.นะคะ จะสถิตอยู่ราศี มีนเนี่ยนะเป็นระยะเวลา 1 ปีนะคะ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน ปี 66 ก็คือปีหน้านะคะ เวลา 3 ทุ่ม หรือ 21:02 น.นะ ส่วนเกณฑ์การแบ่งราศีเนี่ยแม่หมอแปะไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ จะแบ่งเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวใหญ่นะคะ เป็นดาวหัวหน้าฝ่ายดีนะคะ แล้วก็เป็นดาวครูบาอาจารย์ดาวผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอจะใช้ สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศนำนะคะ การดูครั้งนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะ มีสำรับนี้นะคะ สำรับที่2นะ พระพิฆเนศเป็นสำรับที่1นะ อันนี้ที่2 แล้วก็ตามมาด้วยไพ่โชคดีมีสุขที่จะนำเข้ามาร่วมทำนายด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะ มาดูซิว่าดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนเราเนี่ยจะมีผลกระทบยังไงต่อชาวลัคนาเมถุน ราศีเมถุนบ้างนะคะ มาดูเลย Personal Transformation การเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวราศีเมถุนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ หรือการเปิดใจนะคะ รับสิ่งใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ แรงบันดาลใจก็ได้นะคะ หรืออาจจะเกี่ยวกับ การเรียนรู้นะคะ อะไรที่มันกว้างขึ้น การเปิดกว้าง การยอมรับ นะคะ การยอมรับ การเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ขยายเนาะ ดูซิว่า ไพ่จะบอกอะไรนะ จะขยายอะไรเกี่ยวกับ personal transformation ได้อีกนะคะ เก้าดาบนะคะเก้าดาบคือความเครียดนะ ความเครียดความคิดวิตกกังวลนะคะ พระพิฆเนศบอกว่าให้รู้จักการเรียนรู้และยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามาเนี่ย เบื้องต้นเลยจะทำให้คุณเกิดความเครียดก่อนนะคะ คุณจะมีความเครียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับมันนะ เพราะว่า มัน เป็นสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะ มันจะเกิดความเครียดความวิตกกังวลนะคะ มาดูต่อนะคะ ว้าว Magician เป็นไงล่ะ เปลี่ยนแล้วดีมากๆนะคะ แต่ช่วงแรกคุณอาจจะรับไม่ได้ คุณอาจจะเจอความเครียดนั้นๆ แล้วคุณจะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆมากๆ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นความสำเร็จเนาะ เริ่มต้นเป็นไปในสิ่งที่คุณปรารถนาเลยแหละนะคะ การประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะ การเริ่มต้นในสิ่งที่ดีที่งามนะ ความมีปัญญาความรอบรู้ต่างๆเนาะ กำลังจะเดินทางมาสู่คุณนะคะ โอ้โห ในเรื่องของการเงินความร่ำรวยนะ โชคลาภทรัพย์สมบัตินะคะ ความร่ำรวยฐานะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฐานะที่มันดีขึ้น ความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวัง ในสิ่งที่คุณมุ่งหมายเอาไว้นะคะ หรือในสิ่งที่คุณสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเอาไว้ก็ได้นะคะ หรือในเรื่องของการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เป็นคิงเหรียญมานะคะ จะมีโชคลาภนะ มีความร่ำรวยนะ หรือเป็นช่วงที่ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใดๆ จะประสบความสำเร็จ มีความยิ่งใหญ่นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเนาะ โอเค มาดูไพ่โชคดีมีสุขนะคะ จะขยายอะไรเพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับไพ่ใบนี้นะ มาดูซิ โอ้ การปฏิบัติธรรม ฝึกจิตวิปัสสนานะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าการปฏิบัติธรรมนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็ได้ด้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปปฏิบัติธรรม เห็นดอกบัวไหมคะ ขึ้นมาที่ศีรษะนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ปัญญาญาณหรือญาณอย่างรู้ความถูกผิดดีชั่ว หรือว่าสิ่งต่างๆนะ ได้รู้เห็นธรรมตามความเป็นจริงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ มาดูต่อนะคะ การทำบุญก็ได้ การทำบุญการบริจาคทานนะคะ มาในแนวเดียวกันนะ การให้คนที่ด้อยกว่าเรา คนที่เขาแย่กว่าเรา อะไรเงี้ย หรือการช่วยเหลือก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองจะได้รับการช่วยเหลือนะ ไพ่สลับกลับกันได้เลยนะ จะได้รับการช่วยเหลือ หรือตัวคุณเองมีในเรื่องของการทำบุญ การบริจาคทานเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตนะคะ มาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก ความชิลเข้ามาเลยนะคะ ต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลง ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวบ้างนะคะ อย่าปล่อยตัวโทรมๆ หรือว่าอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว หรืออย่า ทำอะไรที่มันชิลเกินไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ก็ต้อง เปิดรับพลังงานบวก ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหน่อยนะ มาดูต่อนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะ ดีไลท์ความสุข ความสุขความร่ำรวยคุณเห็นไหม พระพิฆเนศยิ้มหัวเราะตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นหลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในครั้งนี้นะคะ จะมีสุขความสุขจะยิ้มได้นะเห็นไหมทองหยองเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ มีความสุขมีเงินด้วยนะคะมาดูไพ่ขยายจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ จะยิ้มได้กับความทุกข์เหรอยิ้มได้กับสิ่งที่มันเกิดดราม่าหรือว่าไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรขึ้นในชีวิตของคุณคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคุณจะยิ้มได้เนาะคุณจะไม่ทุกข์ไม่เจ็บไม่เครียดกับสิ่งนั้นอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการที่คุณไปปฏิบัติธรรมมาด้วยก็ได้นะคะจะทำให้คุณ แม้มันจะเกิดดราม่าหรือความผิดหวังความผิดพลาดอะไรขึ้นมาในชีวิตคุณทำให้คุณเสียอกเสียใจ นะคะสุดท้ายแล้วคุณจะยิ้มได้คุณจะรับกับมันได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ3ดาบนี่ขึ้นมาตรงกับ9ดาบคุณเห็นไหมที่ซ่อนอยู่แม่หมอปิดไว้อยู่นะคะเนี่ย เนาะ มันจะต้องเกิดเหตุกระทบกระเทือนจิตใจขึ้นแน่ๆแหละไม่ว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะแต่คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีมาดูสิไพ่จะบอกอะไรต่อ มีความสุขในเรื่องของความรักด้วยก็ได้ นะคะ ยิ้มได้เพราะว่ามีความรักใหม่มาหรือเปล่านะคะมีคนเข้ามาดามจิตดามใจมีคนมามอบถ้วย อะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายนะคะคุณยิ้มได้เพราะว่าคุณอาจจะได้รับการโยกย้ายย้ายบ้านย้ายที่ทำงานเนาะหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะหรือมันดีขึ้นเรื่อยๆนะ คุณก็เลยทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อที่ไพ่โชคดีมีสุขจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะกับดีไลท์บ้าง โอ้โหความร่ำรวยการกอดทรัพย์สมบัติไว้มากมายในเรื่องของบ้าน ทรัพย์สินบ้านรถ เงินสดที่ดินอะไรก็แล้วแต่แหละ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ กองเงินกองทองทั้งนั้นเลยบ่งบอกถึงความร่ำรวยนะ ความร่ำรวยในเรื่องของเงินทองมากขึ้นนะคะ มาดูต่อนะไพ่จะบอกอะไรอีก การโยกย้ายนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเข้ามาจริงๆนะคะ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูต่ออะไรอีกนะคะ โอ้โหความสำเร็จชื่อเสียงเนาะ มันดีขึ้นจริงๆนะคะความสำเร็จชื่อเสียง เงินทองมาพร้อมกันหมดเลย เนาะความโชคดีความสุข นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน มาดูต่อนะพระพิฆเนศจะบอกอะไรอีกนะ โอ้ไพ่จักระขึ้นมาแล้วนะคะ จักระที่23ใช่ไหม empowerment นะคะเป็นจักระสีเหลืองอลามตาเลยทีเดียวนะคะจักระที่อยู่ระหว่างตรงช่วงท้องใช่ไหม ไพ่จักระนี้นะคะบ่งบอกว่าตัวคุณเองอะมีความสามารถมากนะมีพลัง แล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะให้ดึงเอาความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยเอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะเอามาใช้เพื่อความสำเร็จต่างๆเนาะให้มัน ได้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองนะคะ ให้เชื่อมั่นในพลังที่คุณมีหรือคุณเป็นคนที่มีพลังนั่นเอง จักระนี้เป็นจักระมณีปุระนะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับ ในเรื่องของการปฏิบัติด้วยก็ได้นะคะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้คุณมีพลังเนาะมีพลัง มากๆนะคะ สามารถทำให้ทุกสิ่งดลบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะด้วยบุญบารมีที่คุณมีนะเห็นไหมมันเป็นจักระสีทองอะนะจักระแห่ง ความสำเร็จแล้วแบบ เปลี่ยนไปด้วยบุญบารมีนะคะ มาดูขอไพ่ขยายเพิ่มเติมนะ โอ้โหการได้รับการช่วยเหลือได้รับเงินเห็นไหม7 6 เหรียญขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน จะมีความโชคดีได้รับการช่วยเหลือหรือว่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของการบริจาคก็ได้นะคะการบริจาคการเพิ่มบารมีการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับ ชีวิตของเราเองตัวของเราเองนะคะ7ถ้วยมา6แล้วก็7 6เหรียญแล้วก็7ถ้วยนะคะ จินตนาการเนาะจินตนาการความ จะว่าความเพ้อฝันแม่หมอมองว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องจินตนาการนะคะ การมีไอเดียมากมายนะมีโปรเจกต์ในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำมากมายนะอยากจะทำนู่นนี่นั่นให้มันประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้นนะคะ 7เหรียญมา7ถ้วยแล้วก็7เหรียญนะคะในเรื่องของการเงินมาอีกแล้วมาทั้ง6เหรียญทั้ง7เหรียญเลยเรื่องเงินค่อนข้างที่จะดีมากๆเฮงตั้งแต่ใบแรกแล้วตั้งแต่อันแรกแล้วนะคะที่เป็นคิงเหรียญนะคะคุณจะมั่งคั่งแล้วก็มีความร่ำรวยมากๆอันนี้ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินออกมาอีกแล้วนะคะเงินทั้งนั้นเลยนะหมายถึงความร่ำรวยนะรวยแล้วก็บริจาคช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากกว่าเราแบบนี้นะคะมาดูซิว่าไพ่โชคดีมีสุขจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะ การได้เดินทางนะได้เดินทางไปท่องเที่ยว นะคะอาจจะไปกับคนรู้ใจก็ได้ไปหลายๆประเทศไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนนะ เห็นไหมไพ่นี้เป็นไพ่แห่ง การปฏิบัติธรรมนะคะใครมาชวนเราไปทำอะไรที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะรู้เราจะไม่ไปอย่างเงี้ยนะคะ บุญกุศลที่เราสร้างบารมีตรงนี้แหละส่งผลให้เราเจริญงอกงามขึ้นมาในชีวิต นะคะการที่เราไม่เอาเวลาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเอาเวลาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรานะเปรียบดั่งแสงทองเปล่งประกายเลยเห็นไหมเหมือนกับไพ่ empowerment นะคะชีวิตเราจะประสบแต่ความสำเร็จแล้วก็มีความสุขแล้วก็สมปรารถนาในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราต้องการนะ มาดูเพิ่มนะคะอีกหนึ่งใบดูอีกหนึ่งใบนะคะเป็นใบสุดท้ายละ ระวังความใจร้อนนิดนึงนะคะ มีในเรื่องของการขับรถเร็วด้วยนะคะไพ่ขึ้นมาเตือนในเรื่องของความเร็วรถนะ ลดความเร็วลงหน่อยนะให้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆขับอย่างมีสตินะระวังการมีเรื่องบนท้องถนนการถูกถ่ายคลิปนะคะหรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้นะ โอเคก็ถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้แต่ไพ่ที่ดีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ